Anna na yetti.
ฮัลโหล ทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้า วันนี้ตื่นเช้ามาก็มีเด็กงอแงนิดนึง เพราะว่าตื่นทีหลังเพื่อน ลุกขึ้นมาไม่เจอใครก็เลยร้องไห้งอแง น้องอลินก็เลยไปแอบดู <laughs> ไปแอบดูแล้วก็ไปดึงแขนออกมา ทุกๆเช้าก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวหัวเราะธรรมดาของเด็กเนาะ ยิ่งน้องอดินนะเมื่อคืนแบบนอนยากเนาะทุกคนนอนยากประมาณ5 ทุ่มแล้วอ่ะ ยัง4 ทุ่มครึ่งแล้วยังไม่เข้านอนเลย ก็ยังจะเล่นแบบแม่หนูหิวข้าว หนูอยากกินข้าวก่อน หนูยังไม่อยากนอน ก็คือการที่เรียกร้องว่าจะกินข้าว โอ้โห ตอนเย็นก็กินไปแล้ว2 จานเนาะ ก็ตอนกลางดึกก็จะมากินอีก มันก็จะเกินไปใช่ไหม เดี๋ยวมันไม่ยงไม่ย่อยอีก เดี๋ยวไปหาหมอเหมือนเบลอีก เบลก็เลยแบบให้กินผลไม้แทน พอให้กินผลไม้ก็ไม่กิน เบลก็เลยดุเอา ว่าทำไมถึงไม่นอน ทำไมถึงงี่เง่า เบลก็พูดอย่างนี้ เบะร้องไห้ทุกคน อารมณ์ตอนนี้ก็คือเบะร้องไห้แล้วน้องอดินอ่ะ เบลก็เลยแบบไปกอดไปโอบเอา แล้วก็ไปส่งเข้านอน ก็เลยหยุด มันก็จะมีหลากหลายในช่วงวัยในแต่ละวัย น้องอนาก็คือกินนมแล้วก็นอนแบบไม่พูดยาก แต่น้องอดินก็คือยิ่งโตยิ่งหลากหลายอารมณ์ เราต้องปรับอารมณ์ตามให้ทันลูกนะทุกคนแบบมันจะเป็นอารมณ์แบบเอาแต่ใจแบบขี้น้อยใจงอนอย่างเงี้ย งอนเหมือนใครไม่รู้เหมือนใครจริงๆนะ มันได้แบบสายเลือดมาเต็มๆเลยนะ เรื่องงอนเนี่ยจริงๆ energy มันมาเต็มเลย กรรมพันธุ์พันธุกรรมมันเชื้อมันแรงมาก ไอ้เรื่องงอนนี่ เบลว่าเบลไม่งอนนะทุกคน เบลแบบเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนใจเย็น แต่ไม่รู้ว่าได้จากใครมาไอ้เรื่องงอนนี่ ลูกชายเบลได้เชื้อจากใครก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เราก็มีวิธีการจัดการอยู่แล้ว เราเอาอยู่อยู่แล้ว ทั้งพ่อทั้งลูกแน่นอน จริงๆ เราต้องมีวิธีการจัดการ เราปล่อยไปก่อน ปล่อยผ่านไปก่อน เดี๋ยวเราใจเย็นๆ เราใจร่มๆ ถ้าเราใจร้อนเดือดพล่านๆอย่างเงี้ย เราจะเอาไม่อยู่ เราก็ต้องใจเย็นๆก่อน ไอ้สำหรับตัวลูกเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก มันยังเป็นแบบระดับหนึ่งอยู่ แต่สำหรับตัวพ่อมันเป็นระดับ10ระดับ100ไงทุกคน มันต้องมีวิธีจัดการให้มันแบบเด็ดขาด แต่สำหรับลูกก็คือแบบก็กอดก็โอเอาแค่นี้ก็หายแล้ว ก็ขี้งอนก็นิดๆหน่อยๆก็หายแล้ว แต่ถ้าเราพูดดีๆมีเหตุผลลูกเบลก็ฟังนะ แต่ตัวพ่อนี่เราพูดดีๆมีเหตุผลไม่ฟังต้องเอาน้ำร้อนสาดจ้ะถึงจะฟัง <laughs> สีสันในห้องสี่เหลี่ยมเบลมีทุกวันนะทุกคนมันก็จะมีแบบ something นู่นนี่นั่นหลายอย่างเนาะชีวิตแม่บ้านของเรา เราก็มีถ้าเรามีความสุขไปกับมันนะ มันจะทำให้ห้องสี่เหลี่ยมของเรานี่ไม่เงียบเหงาเลยทุกคน นี่แหละคือความสุขของแม่บ้านอย่างเราเนาะทุกคนบางวันทุกข์บางวันสุขมันก็จะมีปะปนกันไป มันก็เหมือนในละครของชีวิตจริงเนาะมันก็จะมี character เป็นของตัวเอง แต่ละคนก็มี character ในแต่ละวัน ว่าจะทำแบบนี้แบบนั้นเนาะเบลเองก็มี character ของตัวเองบางวันก็บ้าบางวันก็ดีบางวันก็เป็นไบโพล่าแต่ก็อยู่กันไปอะเนาะทุกคนมันไม่มีอะไรที่เรียกคำว่าความสุขที่แน่นอนอะมันก็ต้องมีทุกข์แล้วก็ต้องมีสุขไปในตัวไปด้วยกัน เพราะมันคือชีวิตจริงของมนุษย์เราเนาะเบลว่าเบลชีวิตเบลมันก็ดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำที่อยู่ที่อิหร่านนะ คนอื่นเขาก็ได้แบบเช่าบ้านแบบเดินด้วยไม่รถก็ไม่มีต้องนั่งแท็กซี่ บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อเบลเองบ้านไม่ได้เช่าข้าวซื้อกินแต่รถก็มีขับมันก็จะดีกว่าหลายๆคนที่อยู่ที่นี่บางคนเขาก็ลำบากจริงๆบางคนเขาก็ร่ำรวยจริงๆแต่เขาก็ไม่มีความสุขบางคนไม่มีเงินแต่ว่ามีความสุขอย่างนี้ก็มีแต่มันก็จะมีปะปนกันไปนะเนาะในแต่ละวันเบลเองก็โอ้โหอยู่แต่บ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าวดูแลบ้านงานนอกบ้านไม่ได้ทำเกาะผัวกินไปตลอดชีวิตแต่งงานอยู่กับเขาแล้วเนาะพูดเลยจะไม่ไปไหนจะทะเลาะกันแค่ไหนก็จะไม่ไปไหนเพราะว่าถ้ากลับไปก็คือเราก็ต้องได้ไปทำงานเดี๋ยวมันเหนื่อยไงทุกคนเราก็จะ ให้ผัวเลี้ยงไปตลอดชีพเลยจ้ะก็จะเกาะมันอยู่อย่างนี้แหละเป็นปลิงเกาะมันไปเลยไอ้ผู้พันไดโนเสาร์เต่าล้านปีมันก็จะเกาะมันไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่ามันจะพูดขึ้นมาเองว่ามันไม่ไหวเอาใครจะพูดก่อนกันใครจะเป็นคนชนะเบลหรือเขาที่จะพูดเป็นคนพูดก่อนถ้าเขาพูดก่อนเราก็เป็นคนชนะเราก็จะได้ค่าสินสอดอะไรอย่างงี้ไงทุกคนแต่ถ้าเราเป็นคนพูดก่อนเรายอมแพ้ไม่ได้เราห้ามยอมแพ้โอ้โหเราสู้มาขนาดนี้เราสู้มาตั้งแต่ตลอดชีวิตตั้งแต่พ่อแม่เราเลิกทางกันเราโตมาคุณตาคุณยายเราเลี้ยงเรามาเราโตเราก้าวขาออกจากบ้านมาเราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดและเรื่องแค่นี้ทำให้เราบั่นทอนชีวิตจิตใจเรามันเป็นไปไม่ได้เราสู้มาเต็มร้อยครั้งที่101เรายอมแพ้เดี๋ยวคนจะติทินนินทาเราได้เราต้องสู้มันต่อไปกับผัวนี่เกาะมันไปเลยจ้าเป็นปิงสูบมันเข้าไปสูบให้มันสูบเลือดสูบเนื้อเข้ามาให้มันเหลือแต่กระดูกไปเลยจ้ากระดูกก็กินลงไปบดให้มันละเอียดกลืนเข้าไปลงท้องไปเลยจ้าอย่าได้ยอมแพ้ถ้าเรายอมแพ้อนาคตข้างหน้าเราชีวิตเราจะไม่มีสีสันมันจะนอยมันจะแบบโอ๊ยอะไรก็ยอมอะไรก็ยอมอะไรก็ยอมไปหมดไม่ได้ทุกคนเราต้องกัดฟันสู้มาสักตั้งเราต้องเผชิญหน้ามันกับสิ่งที่มันแบบทำให้เราใจเราทุกข์เราต้องเผชิญหน้ามันเข้าไปเราอย่าไปยอมแพ้โอ้ยถ้าเรายอมแพ้แบบ ไม่ได้ไม่ได้คุณตาเบลไม่เคยสอนให้เบลยอมแพ้ต้องสู้เกิดเป็นหญิงถึงแม้เราจะเกิดเป็นผู้หญิงเราก็ต้องสู้พูดตรงๆเลยนะทุกคนตั้งแต่เกิดมานี่เบลไม่เคยยอมแพ้เลยโชคชะตามันเล่นตลกกับเราบ่อยไงพ่อแม่เราแยกทางกันเราก็ต้องได้อยู่กับตากับยายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีเพราะว่าคุณตาคุณยายคุณป้าพี่ป้าน้าอาอย่างเงี้ยเขารักเราเขาเอ็นดูเราเขาเห็นเราเราก็ไม่ได้แบบตอนเด็กๆเบลก็หน้าตาเหมือนน้องอนาเลยนะตัวเล็กๆผมแบบผมสีทองๆแบบมีผมแบบไม่กี่เส้นอย่างเงี้ยตัวขาวๆเงี้ยคนก็รักก็เอ็นดูเขาก็เห็นเรายิ่งป้าเบลเนี่ยนะโอ้เอ็นดูซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรให้หมดซื้อหลายสิ่งหลายอย่างเขาเอ็นดูเรา คนที่เขาเอ็นดูเรา คนที่เขาเลี้ยงเรามาเนี่ย เขาก็สอนให้เราสู้ คุณตาเบลนี่นะ โอ้โหทำงานทำนาตื่นแต่เช้าไปทำนา ไม่เคยเบลหยุด ไม่เคยให้เบลหยุดโรงเรียนเขาปิดเทอมเด็กเขาจะไปเที่ยวกรุงเทพไปหาพ่อแม่กันใช่ไหม แต่เบลไม่เคยได้ไป เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีพ่อแม่อยู่นู่น มีพี่ป้าน้าอาก็จริง มีป้ามีลุงเงี้ยอยู่กรุงเทพก็จริงแต่คุณตาไม่ให้ไปเลย คุณตาให้ไปแบบหักข้าวโพดบ้าง ไปเก็บถั่วบ้าง ไป ช่วยกันอยู่ทำไร่ทำนาอย่างเงี้ย ไปอย่างนี้ตลอดก็ทำก็ถึงจนถึงทุกวันนี้ก็คือเวลาที่เราไปทำงานไปแบบว่า ไปทำงานไปเป็นลูกน้องเขาเงี้ยเบลไม่เคยบ่นเลยเขาใช้ให้ไปกวาดก็กวาดเขาใช้ให้ล้างจานก็ล้างจานเขาทำให้ทำอะไรก็ทำหมดไม่เคยบ่นว่า ทำไมต้องฉันต้องเป็นลูกน้องเขาทำไมฉันต้องแบบนั้นแบบนี้ เป็นลูกน้องก็ไม่ติดเพราะหนึ่งล่ะต้นทุนเราไม่ได้มีสูงเหมือนคนอื่นไงจริงๆนะมันต้องสู้เบลเองก็สู้มาตั้งแต่ต้น ถึงถ้าตอนนี้ก็คือมันแค่เรื่องกระจิ๊บเรื่องขี้เล็บเนี่ยมันจะทำให้เบลอ่อนแอจะทำให้เบลยอมแพ้นี่มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็มีช่วงอารมณ์หนึ่งที่แบบโอ้เรานอยเราดาวแต่ก็ยืนหยัดแต่ก็ถ้าถามว่าจริงๆอ่ะมันจะแบบจะถอยไหมจะนี่ไหมไม่ถอยหรอกไม่ถึงเพราะว่ากำหนดชีวิตคนเรากำหนดเวลาของคนเรามันแต่ละคนมันมีแตกต่างกันนะที่เบลบอกที่เบลเล่าไปแม่ย่าเบลก็อยู่มาจนลูกอายุครบ18ถึงเวลามันก็ต้องได้ปล่อยกันอยู่ดีเนี่ยเห็นไหมเขาก็อยู่กันไปถึงแม้จะกินหัวกันแบบโอ้ทุกวันตลอดผัวไม่อยู่บ้านบ้างแหละต้องอยู่บ้านกับลูกลูกป่วยผัวไม่สนใจบ้างล่ะเงินก็ไม่มีจะพาลูกไปหาหมอบ้างล่ะ ก็ยังกัดฟันสู้มาเราคนเรามันมี limit เวลาเป็นของตัวเองนะในแต่ละวันนะทุกคนเวลาของเบลเบลคิดว่าตอนนี้มันยังมาไม่ถึงว่าเราจะได้ไปแบบไหนชีวิตบทละครชีวิตจริงของเรามันจะจบแบบไหนตอนนี้ก็คือปล่อยวางกับทุกสิ่งทำตัวเองให้มีความสุขมันจะมีเรื่องแบบกิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกมาอยู่ในสีสันในหัวของเบลนี่มันจะทำใจให้เบลแบบนอยดาวเนี่ย มันมีได้ในแต่ละวันมันมีได้มันก็จะมีเซ็งบ้างนอยบ้างเปิดเพลงฟังละเต้นแม่งละหาอะไรอร่อยอร่อยกินบ้างละเปิดตู้เย็นไม่ได้สนใจใครทั้งนั้นเลยทุกวันนี้ปล่อยวางได้ปล่อยวางได้จริงๆทุกคนปล่อยให้มันแบบผ่านไปเลยไม่แบบไปคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องอะไรทั้งนั้นอย่างเช่นเบลไปบ้านแม่ย่าอย่างนี้เนาะเบลก็ทำเป็นเหมือนเป็นลูกสะใภ้ที่ดีถามว่าเบลทำจากใจไหมเบลก็ทำจากใจจริงๆเพราะเขารักเราจริงๆเบลเป็นคนอย่างนี้เลยนะดีมาก็ดีมานะเบลดีมาเบลก็ดีกลับนะร้ายมาเบลก็ร้ายกลับเหมือนกันเบลก็ไม่ยอมเหมือนกันถ้าร้ายมาก็เอามาสิจ้าก็แบบ เบะปากเป็นกิ๊กสุวัฒนีเหมือนกันจ้าก็จะดีมากูก็เป็นแม่แอฟทัศออนเหมือนกันร้ายลึกนะจ้าบอกเลยถ้าจะมาอย่างนี้แม่ย่ามารูปแบบไหนเราก็มาแบบนั้นแต่เบลโชคดีที่แบบแม่ย่าเป็นคนแบบ สไตล์เดียวกันกับเราดีมาก็ดีกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนอย่างนี้พี่สาวเหมือนกันเราก็เจอคนที่ดีมันก็เลยแบบทำให้ทุกอย่างผ่านฉลุยไปด้วยดีอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ยุ่งยากกับชีวิตเรามากมายเราก็เลยแบบเวลาไปบ้านแม่ย่าเนี่ยเราก็ทำด้วยใจงานบงงานบ้านแต่กับข้าวแม่ย่าแกจะทำเองเราก็หน้าที่เราก็ล้างจานเก็บของให้แกอยู่กับลูกกับหลานเล่นกับหลานไปนี่ก็คือความสุขของ คนแก่เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้เราก็ต้องมองให้ออกเขาเป็นแบบนี้แบบนี้เชื่อฟังเขาเชื่อฟังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเขาถึงบอกไงไม่ใช่โว้ยเอาทิฐิตัวเองฉันเป็นคนสมัยใหม่ฉันหาหมอนะลูกต้องแบบนี้ไม่เบลฟังผู้ใหญ่ก่อนถามเขาก่อนในทฤษฎีเชิงโบราณเนี่ยเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ค่อยเอามาปรับใช้กับสมัยใหม่กับหมอสมัยใหม่อย่างเงี้ยมันถ้าฟังเขามันก็จะส่งผลดีกับการใช้ชีวิตคู่ของเราเพราะเราแต่งงานกับครอบครัวเขาด้วยอย่างที่เบลเคยบอกไปนั่นคือการปล่อยวางของเบลได้มากๆวันนี้ก็อยู่บ้านแบบชิลๆนะทุกคนก็จัดของเก็บของเข้าตู้เย็นเนาะพ่อบ้านนางซื้อเนื้อมาให้เนื้อหมดตู้ไก่ก็หมดตู้เลยก็แบบไปซื้อไก่มาหลายตัวเลยเนาะพ่อบ้านซื้อมาเป็น10 ตัวเลยแล้วก็มีเนื้อซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานเบลก็หั่นใส่ตู้ไว้แต่ว่าถุงที่เล็กๆที่จะเอามาใส่น่ะเบลมันหมดเบลก็เลยให้รอให้พ่อบ้านไปซื้อมาวันนี้ก็เลยมาจัดของเข้าตู้ไหนมีหลายคนถามว่าการจัดของเข้าตู้แบบไหนกันแบบที่เบลใช้ชีวิตอยู่อิหร่านเนาะเบลทำมาจากแม่ย่านี่แหละเรียนรู้มาจากแม่ย่านี่แหละแม่ย่าก็จะบอกเสมอว่าแกงหนึ่งอย่างเราก็ใส่แบบเข้าไป1ถุงใช่ไหมสมมติว่าเนื้อเราอยู่กัน 4-5 คนอย่างเงี้ยเราก็ใส่กระดูกเนื้อติดกระดูกอะใช่ไหมล่ะก็สัก1อัน2อันแล้วก็เนื้อเราก็หั่นให้มันเป็นชิ้นลูกเต๋าประมาณ2ข้อนิ้วอย่างเงี้ยเราก็หั่นให้มันสัก 4-5 ชิ้นสำหรับ1แกงแม่ย่าก็จะบอกอย่างนี้ใส่สำหรับ1แกงแล้วก็ใส่เข้าไปในถุงแล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นใช่ไหมเราก็จะแพ็ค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 ไว้เลยประมาณ 10-20 ถุงอย่างเงี้ยเราก็แพ็คถ้าตู้เย็นใหญ่หน่อยมันก็จะเป็น 20-30 ถุงแต่ว่าตู้เย็นของเบลมันก็คือเล็กๆเราเบลก็จะแพ็คประมาณ ซื้อมาไม่เกินโล2โลเพราะว่าถ้านานไปเดี๋ยวมันเสียเนาะถึงจะอยู่ในช่องฟิตมันก็เสียง่ายนะทุกคนก็จะมีแบบแพ็คเป็นถุงหนึ่งสำหรับ1แกงเพราะว่าเนื้ออิหร่านเบลจะไม่ค่อยเอาไปผัดถ้าเอาไปผัดก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นเนื้อบดที่เขาบดมาให้เลยมากกว่าเพราะว่าเนื้ออิหร่านถ้าเราเอาเป็นชิ้นๆไปผัดนะทุกคนหยาบมากแม่งติดฟันชิบหายหยาบแบบโอ้โหแบบหยาบชนิดแบบว่าเคี้ยวแบบใครฟันไม่ดีเนี่ย เนื้อกับฟันหลุดไปด้วยกันเลยนะจ๊ะเราจะบอกไว้เลยเนื้ออิหร่านต้องต้มแบบต้องตุ๋นนานๆโอ้โหตุ๋นเป็นชั่วโมงเป็นวันๆถึงจะเปื่อยถึงจะอร่อยถ้างั้นมันก็ไม่อร่อยทุกคนเนื้อวัวนี่ ตัวตุ๋นนี่อยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะแต่ว่าเนื้อแกะเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาใช้เวลาจริงๆทุกคน ไก่อย่างเงี้ยน่ะ ที่อิหร่านเขาก็จะมีแบบเขาพวกชำแหละไก่ด้วยนะที่หน้าร้านน่ะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นไก่แช่แข็งถ้าเราซื้อมามันก็จะกิโลละถูกกว่าไก่สด เราก็ต้องมาชำแหละเองอย่างเงี้ย แต่เบลส่วนมากจะเป็นไก่สดไก่แช่แข็งเบลก็จะมาชำแหละเองทั้งหมด เพราะว่าหนึ่งเราเอาพวกหนังพวกอะไรพวกเศษอย่างเงี้ยเราก็ไปต้มให้แมวให้อะไรด้วยไงมันก็ถ้าเราเอาไปให้เขาทำให้พวกหนังพวกอะไรเราจะไม่ได้เขาจะหั่นแบบว่าเขาไม่ได้หั่นตามสไตล์ของเบลอะเบลจะเอาอกไก่ต่างหากซี่โครงต่างหากสะโพกไก่ต่างหากปีกไก่ต่างหากเบลจะทำเป็นแบบว่า ซี่โครงอย่างเงี้ยก็เอาไปต้มแล้วก็ดึงเอาแต่ เนื้อมันมาทำเป็นแซนด์วิชอย่างนี้ใช่ไหมเบลก็จะแพ็คเป็นถุงๆอย่างนี้เลย ปีกไก่อย่างเงี้ยก็จะเอาใส่แต่เฉพาะถุงปีกไก่สำหรับหนึ่งมื้อต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัวหนึ่งครอบครัวสำหรับหนึ่งมื้อใช่ไหมสักประมาณ10ปีกหรือว่า6-7ปีกอย่างเงี้ยเอาแบ่งกันกินเบลมี4คนมันก็ต้องใช้เยอะหน่อยใช่ไหมลูกก็ไหนแหละกินเยอะปีกไก่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะเวลาเราเอาไปทอดบ้างเอาไปแบบปิ้งบ้างอะไรเงี้ยทำไปย่างบ้างกินกับข้าวอย่างเงี้ยก็มีอกไก่เบลก็จะแยกเป็นต่างหากบางทีอกไก่เบลเอาไปทำเป็นไก่ยอเป็นลูกชิ้นหรือว่าเอาไปผัดอย่างนี้ก็มีสะโพกไก่นะส่วนมากก็จะเอาไปทำเป็นอาหารอิหร่านเบลก็จะแยกเป็นถุงๆเป็นสำหรับแกงหนึ่งมื้อไว้เลยแยกเป็นแบบนี้ไว้เลย มันจะได้ง่ายเวลาที่เราเอาไปทำกับข้าวนะ คนอิหร่านส่วนมากเขาจะทำกันแบบนี้ ทุกๆบ้านเลยเขาจะแยกไว้ ยิ่งบางคนนะประหยัดมากๆถุงอย่างเงี้ยเขาก็จะแยกเป็น2ส่วน3ส่วน ยิ่งถ้าแบบเป็นเนื้อบดใช่ไหมเขาจะเอา1แพ็คมาใส่ถุงใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็ทำแบบให้มันเป็นขีดให้มันเป็นเส้นๆสำหรับ1มื้อ2มื้อ3มื้อ4มื้อบางคน5 6 7สำหรับ1แพ็คอย่างนี้ก็มีนะเขาก็กินกันนิดเดียวอย่างที่บอกเขาไม่ได้แบบใส่เนื้อเยอะเขาจะใส่ผักใส่ถั่วใส่อะไรเข้าไปด้วยให้มันแบบดูปริมาณเยอะๆแล้วก็กินกันหลายๆคนแกงหม้อเดียว กินกันหลายๆคนกินขนมปังก็ต้องมีข้าวแล้วก็ต้องมีขนมปังด้วยมันถึงจะได้อิ่ม คนอิหร่านเขาจะคิดแบบนี้กินมีเครื่องเคียงด้วยของดองละสลัดบ้างละโยเกิร์ตบ้างละน้ำโยเกิร์ตบ้างละเขาก็จะทำกินแบบนี้เน้นอาหารที่มันมีประโยชน์แล้วก็เก็บของเข้าตู้ให้มันกินได้นานๆพวกผักอย่างเงี้ยเวลาจะเอาไปแกงเอาไปผัดก่อนผัดผัดผัดแล้วก็แพ็คแพ็คแพ็คใส่ถุงเนี่ยก็จะเอาใส่ไว้ในตู้เย็นสาวๆอิหร่านเนี่ยเขาจะมีงานทำอยู่ตลอดเวลาทำในบ้านนี่แหละเดี๋ยวก็เอานั่นมาผัดเดี๋ยวนี่มาผัดเนี่ยเห็นไหมเบลก็จะแบบทำเป็นถุงๆไว้เลยแล้วก็ไปใส่ช่องฟิตไว้นี่อกไก่แล้วก็นี่เป็นก็สะโพกเนี่ยก็จะเอาไปแกงไก่บ้างเอาไปอบใส่ข้าวบ้างแล้วแต่ นี่อันนี้ก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นอย่างนี้ ตู้เย็นเบลเล็ก เบลก็จะซื้อไม่ค่อยเยอะใส่นะไก่เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งซื้อครั้งหนึ่งหรือ15วันซื้อครั้งหนึ่ง ช่วงนี้เบลก็ไม่ได้ค่อยกินแบบอาหารเยอะแยะมากมาย ก็จะนิดๆหน่อยๆเนาะก็ใส่ก็จะทำแบบนี้เวลาเก็บของเข้าตู้เย็น ชั้นข้างล่างส่วนมากก็จะเป็นพวกถั่วปากอ้าแช่แข็งใช่ไหมแบบ อะไรล่ะผักพวกผักอะไรอย่างเงี้ยแช่แข็ง นี่แหละเบลก็จะเก็บแบบนี้ก็เรียนรู้มาจากแม่ย่านี่แหละในความเป็นจริงที่อยู่ไทยก็อย่างที่บอกก็ซื้อกินไม่ได้แบบโอ้เก็บใส่ตู้เย็นไม่ได้มีความรู้แบบนี้เรื่องแบบเป็นงานบ้านงานเรือนขนาดนั้น ไปอยู่กับแม่ย่า1 ปีเรียนรู้ซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในหัวสมองว่าต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องเป๊ะต้องเป็นเรียนรู้งานบ้านงานเรือน ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ผัวถ้าอย่างนั้นก็ไม่ประหยัดช่วยกันเราก็มันก็อยู่ด้วยกันยากไงทุกว่าไม่ทำงานบ้านไม่ได้นะทุกคนหยิบนู่นมาจับตรงนี้หยิบตรงนี้มาใส่ตรงนั้นพ่อบ้านกลับมาก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้เราก็ต้องแบบชำแหละล้างคงล้างของเก็บเข้าตู้เย็นให้มันเรียบร้อยเนาะทำไปทำมาก็มืดก็ค่ำแล้ววันนี้ได้ไก่ก็เลยทอดไก่ KFC ให้เด็กๆกินกับข้าวเนาะมันก็เมนูง่ายๆ ก็เร่งรีบก็ทำแบบทอดๆไปเลยเด็กๆก็ enjoy หน่อยนะ แต่น้องอนาไม่ค่อย enjoy กับไก่ทอดเท่าไหร่ก็อยากกินแบบอาหารที่มันนิ่มๆ อย่างที่บอกน้องอนาเป็นคนชอบอะไรที่มันนิ่มๆกินง่ายๆเนาะแต่ว่าถ้าเป็นของทอดๆน้องอดินเขาก็จะชอบมากทุกคน วันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอทุกคนลาทุกคนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ